ครับวันนี้ผมจะมาสอน อวิธีทำ คอนะฮะคอจีนหรือคอเสื้อไทยจิตรลดาครับ นะฮะ เสื้อคอไทยจิตรลดานี่ใช้เยอะนะครับ นะฮะดูวิธีทำนะครับ อคอเสื้อไทยจิตรลดาเนี่ยสาบรังดุมเนี่ยนะผมจะใช้อยู่ที่สองเส้นนะฮะ เนี่ยสาบรังดุมเนี่ยครับสองเส้นนะครับ สองเส้นนะฮะสองเส้น อ่าห่างคอเหมือนเดิมครับ หนึ่งจุดห้า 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 หารสองเป็นคอลึกครับก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า อ่ะโค้งคอหลังเลยครับ นะฮะ เช็คคอหลังตรงนี้นะได้เท่าไหร่แล้วจดไว้นะฮะ เก้าจุดห้า นะฮะจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ เก้าจุดห้า นะครับ อ่า คอลึกนะฮะคอลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ครับ เนี่ยฮะคอลึกนะฮะ คอลึก หนึ่งจุดห้า นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ตีจากตรงนี้เข้าไปหนึ่งเซนนะฮะสามนี่รังดุมเนี่ยสองเซนเนี่ยฮะสองเซนนะฮะ แทงเข้าไปหนึ่งเซนนะฮะ เนี่ยทำน็อตไว้หนึ่งตัวนะครับ จากตรงนี้ฮะที่หนึ่งออกมาหนึ่งเซนเนี่ยฮะ ตีตรงหาจุดนี้ครับ นะฮะ จากจุดนี้ถึงจุดนี้หารสามนะครับ เนี่ยฮะ โทษทีครับโทษทีครับยังไม่ใช่เส้นนี้นะฮะ นานๆทำคลิปทีงงเหมือนกันครับ จากจุดนี้ลากมาถึงจุดนี้นะครับ ตั้งฉากลงมาก่อนครับสองเซนนะฮะ หารสองนะครับ เนี่ยลงมาสองเซนครับ แล้วก็โค้งคอใหม่ครับ อันนี้ถึงจะหารสามนะฮะ ใช้สายตาก็ได้ครับเพราะมันโค้งมันวัดยากนะฮะหารสามนะครับนี่นะฮะหารสาม ในตำรามีฮะหารสาม นะฮะ วัดจาก จุดห่างคอมา สองจุดห้า สองจุดห้า นะฮะวัดจากจุดนี้นะครับมาถึงจุดนี้ สองจุดห้า ตรงนี้ตรงจุดที่หารสามตรงนี้ครับโค้งหา สองจุดห้า เลยครับ เนี่ยฮะโค้งหา สองจุดห้า เลยครับ นะฮะแล้วจากตรงนี้นะฮะ ตีตรงขึ้นไปเลยฮะ ตีให้ขนานกับเส้นนี้ก็ได้ครับเนี่ยฮะ ฮะแล้วแทงจากตรงนี้ นะฮะเข้าขึ้นไปเนี่ยฮะ เก้าจุดห้า นี่ เก้าจุดห้า นะครับ ตั้งฉากสามเซน นะฮะ แล้วก็แทงมาสามเซนครับ สามเซนนะฮะสามเซนเรื่อยมาครับ นะพอปลายปกนี่ตีเรียวนิดนึงครับ อย่าให้ถึงสามเซนนะฮะตีเรียวนิดนึงนะฮะ ปลายปกให้เล็กนิดนึงครับอย่าให้ถึงสามเซนนะตรงนี้ประมาณ สองจุดห้า ประมาณนี้ฮะ วิธีสร้างเสื้อคอไทยจิตรลดานะฮะสร้างในตัว อันนี้คือแนวนะฮะแนวผ้านะครับ เนี่ยเส้นคอตรงนี้คือแนวผ้านะฮะแล้วเราก็ลอกออกมาครับ วิธีสร้างเสื้อคอไทยจิตรลดาเสื้อคอจีนนะฮะ คอตั้งนะฮะ เนี่ยลอกออกมาครับ แต่งให้สวยงามนะฮะ อันนี้ฮะแนวผ้า อันนี้สำคัญนะฮะแนวผ้าตัวนี้ อันนี้เส้น เก้าจุดห้า อยู่นี่นะฮะเดี๋ยวเราตัดกระดาษให้เกินไว้นิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาหมุนเอาครับ นะฮะเรามาหมุนเอาครับ วิธีเช็คคอนะครับ นะฮะหมุนเส้นเข้าปก ใส่น็อตหนึ่งตัวนะฮะ ตรงไหล่พอดีนะฮะแล้วก็หมุนมาครับ เนี่ยฮะ ได้เท่าไหร่ติ๊กไว้ นะฮะ โอเค เสร็จแล้วครับเสื้อคอจีนเสื้อไทยจิตรลดา เสื้อคอไทยจิตรลดาผมใช้ผ้าไหมนะฮะ ผมจะต่อกลางหลังนะครับ นะฮะจะต่อตรงนี้นะฮะ เนี่ยตัดแบบนี้ฮะสี่ชิ้นครับ นะฮะตัดผ้าไหมสี่ชิ้นนะฮะ แล้วก็ตัดผ้าเคมีนะฮะตัดเท่านี้เลยนะฮะผ้าเคมีตัดเท่าจริงเลยนะฮะ นะแล้วอัดกาวลงไปนะฮะ อัดกาวไปที่ผ้าไหมอีกทีหนึ่งโอเคครับ รังดุม ลงมา หนึ่งจุดห้า ลงมา หนึ่งจุดห้า นะฮะเม็ดแรก เสื้อไทยจิตรลดานี่รังดุมอยู่ที่สองเซนนะครับ ถ้าใหญ่มากไม่สวยนะครับสองเซนนะฮะ ใช้กระดุมปั๊มเบอร์ยี่สิบสี่ฮะ อ่าเราวัดลงมาแปดเซนนะฮะ วัดลงมาแปดเซน วัดลงมาแปดเซนนะฮะให้ได้ทั้งหมดห้าเมตรนะฮะ แปดเซน แปดจุดห้า ประมาณนี้ครับ แปดจุดห้า ก็ได้ครับ มันจะไม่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 ตรงเอวพอดีโอเคครับ สองเซนสองเซนสองเซนนะครับ สาบ สาบเสื้อแปดเซน นะครับสาบ นี่สาบหน้านะฮะนี่สาบหลัง ครับ วิธีสร้าง คอ เสื้อไทยจิตรลดานะฮะ เสร็จแล้วครับ โอเคครับ